เวลาดูหนัง มืออ่อนจริงอะ ป้อนให้ไหม
อุ้ย กินกับจีนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
สวัสดีครับกินงายครับผม
นั่นก็คือคุณกินง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งมือนี้นะคะเป็นมือพิเศษมากๆ เพราะว่ามีคนเลี้ยง
อืม
เอาไม่ต้องจ่ายเองนะคะ
ซูชิแล้ว
ฟิน ซูชิโร่แบบ
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
อืม
หนูยังไม่เคยกินซูชิโร่เลยสักครั้งเดียว
พี่ว่ามันเป็นร้านอาหารซูชิที่ ถูกแล้วก็อร่อย ถ้าสั่งเป็น
อืม ถ้าสั่งเป็น
อ่า
หนูสั่งไม่เป็น
ได้ไงพี่จะสั่งให้เนี่ย
ใช่
ลองชิมดูอ่ะอันนี้ไปก่อนเลยไป
นี่พี่ พี่กีสั่งให้
อันนี้คือพี่พาใครมากินอร่อยทุกคน เราจะไม่เอาโชยุหรือว่าพอนสึอะไรหน่อยเหรอ
ก็พี่บอกว่าอร่อยทุกคนอ่ะ
รสชาติเป็นไงอ่ะ
อร่อย
งั้นลองจิ้มพอนสึปกติเขาไม่กินกับพอนสึกันนะแต่ว่าถ้าจิ้มพอนสึอาจจะโคตรอร่อยสำหรับพี่
จริงเหรอ
เออ
อืม
เป็นไง
อร่อยกว่าโชยุนะ
ใช่ไหม มันเป็นสูตรลับของผมเองครับ
อืม
เวลากินซูชิเราต้องกินซูชิคัพพิเศษกับพอนสึ ต้องเป็นคัพพิเศษเท่านั้นนะ ถ้าคำสี่สิบบาทมันจะเฉยๆแต่หกสิบนี่คือแบบอร่อยขึ้นแบบโคตรเยอะจริง
จริงเหรอ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่มากินอาจจะกินคำสี่สิบกันก็คือคำที่มันแบบเลื่อนมาเรื่อยๆเงี้ยก็หยิบมากัน
อืม
แต่คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่ามันจะมีคำพิเศษที่สั่งได้ใน iPad นั้นด้วยหกสิบบาท ซึ่งมันอร่อยแบบ ต่างกันมาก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 
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นสูตรเป็นสูตร
เป็นสูตรแล้วก็มีอันนี้ อันนี้พี่กินแนะนำมา มันก็คือ
มันคือซุปสาหร่ายครับ
ซุปสาหร่าย
ก็เหมือนเอามากินเล่นๆเฉยๆให้มันลื่นคอ
เล่นๆให้มันลื่นคอหรอ
อืม บางคนก็ไม่ชอบนะมันเค็ม
เออมันเค็ม
อืม
จริงๆแล้วมันแอบเค็มนิดนึง อันไหนของหนูบ้างอ่ะอันนี้พี่กิตสั่งให้หมดเลยนะหนูไม่ได้สั่งเอง
กินได้หมดเลยไม่มีของไม่มีของพี่มีแต่ของเราหมดอ่ะ
สักอย่าง
อยากกินอะไรก็หยิบ
พี่กิตสั่งมาประมาณยี่สิบจาน
เวอร์
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
พี่กิตสั่งมายี่สิบจานกินเองอยู่สามจาน
อืม
ที่เหลือ
ดู มาดูกันครับว่าน้องเจนจะกินหมดไหม
โอ้ชิวๆทุกคน คือแบบว่า
เออดูเป็นคนไม่น่ากินเยอะนะ
หนูกินเยอะมากคือแบบแค่เนี้ยยังไม่ถึงครึ่งท้องหนูเลย
แต่เอาตัวแค่เนี้ย
หนูออกกำลังกาย
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าต้องมีการออกกำลังกายบ้าง ถึงจะไม่ออกมานานแล้ว ขอให้ช่วยหน่อย คือว่ามันไม่น่าทันแล้วไหม
เอาไปเถอะไปตัก
หก แล้วกางเกงสีขาว เสื้อสีขาว
มาก่อน
อืมเป็นดวงเลย
แต่ไม่ได้ไปไหนหรอปะ อืม
ไปหาอะไรกินต่อ
ไม่พอเหรอ
ไม่อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้น้ำ น้ำอะไรคะ
มันคือชาเขียวมะลิครับ อร่อยเหมือนกัน
อืม อร่อยจริงๆ อันนี้คือข้าวคำเล็กปะ ข้าวน้อย
ใช่อันนี้คือข้าวเยอะอันนั้นข้าวน้อย เรานี่ จะเปื้อนให้หมดเลยใช่ไหม
ตั้งใจ มัน
มันหิวจนมือสั่นแหละ
อืม
อืม
เพราะว่านี่คือข้าวมื้อแรกตอนเที่ยงคืนเหรอเราเล่น
มือแรก
มื้อแรกข้าวมื้อแรกของ ของวัน ใช่ใช่
ข้าวมื้อแรกของวันตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบห้า
ใช่นี่ข้าวมื้อแรกหนูบอกว่าหนูหิวมาก
กินให้หมดนะ
เออชิวๆ พี่เอาข้าวน้อยไหม
ข้าวหน่อยครับ
ชิวๆเลยทุกคน มันแบบว่า
จริงพี่ก็กินรองท้องมาระดับหนึ่งแล้วไง
พี่กินอะไรมาคะ
เรียกซ่าไปสองคำ
<laughs> พิซซ่ากี่คำนะ
รอเราอะ สอง
สองคำ
อืม
คือชิ้นหนึ่งถูกไหม
ใช่
ชิ้นหนึ่งกินแค่สองคำ
ถาดหนึ่งมันมีสามอ่ะ
ถาดหนึ่งมันมีสามพ
อืมี่
กินไปชิ้นเดียว
สอง
สองชิ้นอ๋อโอเคโอเค แล้วพี่เคยเห็นแบบพิซซ่าที่มันเป็นแบบถาดหกชิ้นสิบสองชิ้นมะ
เคย
หนูกินคนเดียว หมดด้วย
พี่ ถ้าถาดหกชิ้นอ่ะพี่กินได้ทั้งวัน
วันหนึ่งคือแบบว่า
หนึ่งวัน
อ๋อ
อืม เช้ากลางวันเย็นถาดเดียว
อ่าโอเคโอเคหนูก็เป็นอย่างนั้นแหละเช้ากลางวันเย็นถาดเดียวแต่ว่าถ้าสมมติแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้า มันเป็นแค่แบบสามชิ้นอะไรเงี้ยแป๊บเดียวแหละกินไปเรื่อย
จริงยิ่งกินเวลาดูหนัง มืออ่อนจริงอ่ะ ป้อนให้ไหม
ๆอุ้ย <laughs> เดี๋ยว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 
ฮะ
มาเอาเอามันขึ้นมา อืม มีแต่รสชาติสุก มันหกด้วย
ช่างมันเถอะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเลยเราอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย
หืม
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าว
อันเนี้ย
ข้าว
ไม่ใช่ อันนี้คือข้าว อันนี้คือ ข้าว ข้าวอันนี้คือข้าวอันนี้คือข้าว
อืม จ้ะ
ใช่ใช่
ข้าวน้อยข้าวเยอะอืม
ข้าวน้อยข้าวเยอะข้าวคำเล็กข้าวคำใหญ่ ข้าว
ปกติเราไม่กินขิงดองใช่ไหม
อืมพี่กินเหรอ
ก็ไม่กินเนาะแต่ร้านเนี้ยต้องกิน
กินเมา
เราไปวางโทรศัพท์อยู่อะ
เราก็จับโทรศัพท์
ต้องออกมา อ่าโอเค
แล้วเราก็ หาอย่างอื่นไปแทน คือมันจะแทนไม่ได้
อันนี้เขาจ้างมาให้เรารีวิวซูชิโร่ปะเนี่ย
ไม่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  ขิงดองเหรอมันอร่อยเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่เฉพาะที่นี่เลย
ต้องเปลี่ยนมุมโอเค เลิศเลยล่ะ
ทำไมถึงไม่กินขิงดอง
ไม่เคยกินค่ะ ไม่มีแผนจะกินด้วย
มันก็ตัดเลี่ยนนะปกติมันจะแบบเป็นรสชาติแบบขมไปเลยแต่ที่เนี่ยมันจะแบบขมเปรี้ยวหวาน
ชิมได้ไหมอ่ะ
เอาเลยจ้า
หนูเชื่อใจพี่ได้จริงๆใช่ไหม
ถ้าที่นี่ไม่อร่อยที่อื่นก็ไม่อร่อยละ เราดูฝืนเนาะ
มันไม่อร่อย มัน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 เป็นรสชาติขิงแหละ
อืม
อืมแต่ว่ามันอาจจะ
ไม่ชอบขิงแหละอืม
อาจจะยัง <laughs> อาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ใช่ใช่ งั้นพี่เอาข้าวหน่อยไป กิน หนูจะกินข้าวเบิ่มเบิ่มมี อืม อร่อย วันนี้ดูหนังเป็นไงบ้างคะ
ดูแทบไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ มันมีคนมาสาย
ขยับเข้ามาหน่อย ขยับเข้ามาหน่อย หนูมาสายนิดนึงหนูจะกินหมดแล้วนะ พี่ไม่กินหรอ
เอาเลยจ้ะ เอาเลยกินแทนพี่ไปเลย สงสารคนหิวอ่ะขับรถมาไกล
ไกลมาก
ดูหนังก็ไม่ทัน
คือคือ
ข้าวก็ไม่ได้กิน กินไปเถอะ
เข้า เข้า
ไม่อยากกินข้าวแหละ จ้า จ้า
อืม อุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะปลาไหลนะโอนางิ
พี่กินมะ
ไม่กิน เราสั่งพี่สั่งมาให้เรากินแล้วแหละ ดูเราแบบหิวอ่ะพี่ก็กดเลยกดมาหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
หนูบอกแล้วว่าพี่กีสั่งมาสามร้อยจาน
ไม่ถึงครับ แต่น่าจะ สิบจานน่าจะเกินอยู่มั้ง
จริงเหรอ
อืม
อืม ข้าวฟรี ฟินฟิน อร่อย
อร่อยก็มากินบ่อยๆนะ สาขานี้โคตรใกล้บ้านพี่เลย
จริงเหรอ
อืม แค่นี้เลยเหรอคอนเทนต์กินไปพูดไปนะนะ
อืม อืมได้ซื้ออะไรมา
กินไปเถอะ พี่ก็เริ่มตันๆละ พี่กินมาก่อนละไง
อืม ลอง อีกสักครั้ง เอาชิ้นที่เล็กที่สุด
อย่าฝืนเลย เหมือนแกล้งเด็กอะ ว่าเด็กน้อยไม่กินขิงโตขึ้นเดี๋ยวจะรู้เองนะ ไอ้เด็กน้อยเอ้ย
ไม่อร่อยอ่ะ
โคตรเด็กน้อยอะครับ กินขิงไม่ได้
แล้วมันรสชาติมันอยู่ในปากหนูอ่ะ
เขาเอาไว้กินตัดเลี่ยนไงเรารู้สึกว่าเรากินซูชิเลี่ยนเกินไปให้กินอันนี้เข้าไป แต่เอาจริงๆเลยนะถ้าเรากินร้านนี้ไม่อร่อยอะร้านอื่นก็ไม่อร่อยแล้วนะ
หนูไม่เคยกินร้านอื่นเลย
อืม
มันจะมีไอ้ขิงสีชมพูอ่ะ เคยเห็นไหม
เคยเห็น
นั่นแหละหนูก็ไม่กิน มันไม่อร่อย
จ้ะ
ที่จริงหนูกินคำใหญ่มากเลยนะ แบบหนูกินคำเดียวหมดอะ
ปกตินะคนญี่ปุ่นก็ประมาณนั้นอืม
จริงเหรอ
แต่มันอาจจะเพราะว่าเราหิว
อืม
อืม
กินไปได้ อืมอืม วาซาบิ
เรากินเหรอ
อืมนะ
ที่ไม่กิน
หนูมากิน
บางคนชอบก็โคตรชอบเลยนะวาซาบิอะ มันไม่ใช่สไตล์พี่ไง
อืมไม่ใช่ของหนูเลย
งั้นว่าเรากิน แต่ว่าเราน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอาหารเผ็ดจัด
หนูกินเผ็ดไม่ได้
อ่าไม่ได้เลย
นิดนึง นิดนึง มันทรมานตัวเองอะ
อืม ถ้ากินแต่ของอร่อยนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรเงี้ยกินได้ไหม
กินได้ มันหล่นอะ ต้องขอใหม่
ก็นะครับขอตะเกียบหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แต่มันเค็มจริงๆนะอันเนี้ย
เอาออกไปจากกล้องเถอะงั้นนะจะได้เอาจานอื่นมาวางสวยกว่า
เราก็จะเห็นที่เราทำหกไว้ตอนแรก
อืม เอาตะเกียบเก่าคีบซะ ไอ้ แต่สามอย่างเอง
อืม หนูบอกแล้ว พี่ดูถูกท้องหนูเยอะเกินไปแหละ
อืม เชื่อแล้วครับไปกินเยอะ กินนี่เสร็จจะไปกินที่อื่นอีก
ใช่เพราะว่าไม่อิ่ม
กินอะไร
ไม่รู้ คิดก่อน มีแนะนำไหมคะ
ถ้าแถวนี้อ่ะก็ไม่น่ามีแล้วนะ มันดึกแล้วอ่ะ
หนูก็ไม่รู้ ดูหนังคนเดียว
อืมชิล
แล้วพอหนูมาถึงดูไม่จบด้วยเพราะว่าลุกออกมาพาเด็กมาหาอะไรกิน
มันดูไม่รู้เรื่องแล้วไง <laughs> แค่เข้ามาก็กลางตอนแล้วอะ ผมไม่ชอบเจอคนเยอะครับ ผมชอบแบบ ลึกลับลึกลับอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วผมก็เชื่อว่าคนดูน่าจะเดาไม่ออกว่าที่นี่ที่ไหน หมายถึงห้างไหน
ขึ้นต้นด้วย
ไม่ได้ <laughs> บอกนิดเดียวเดี๋ยวรู้ห้างที่มันมีซูชิโร่ก็มีอยู่ไม่กี่ห้างอ่ะ
หรอ
อืม
ก็หลายห้างอยู่นะที่มี
ถ้าเราบอกโซนไปมันก็จะแบบเหลือแค่สองสามทีแล้วไงอ่า
สโคปอ่าใช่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  แต่ห้างนี้คนน้อยจริง
คนน้อยครับเมื่อก่อนคนน้อยกว่านี้
ๆจริงเหรอ
พี่มาอยู่ห้าง เอ้ยแม่งเดี๋ยวรู้ป่าวะ พี่อะมาห้างในตั้งแต่มันเปิดแรกๆแล้ว
อืม
ตั้งแต่ซูชิโร่ไม่มีคิว
ไม่มีคิวเหรอจริงด้วยเหรอ
ใช่ต่อให้มาหกโมงมาทุ่มหนึ่งก็จะไม่มีคิว เดินเข้าฟรี แบบไม่ไม่เคยรอคิวเลย จนมันเปิดมาได้ประมาณแบบ หกเดือน
อืม
คนเริ่มรู้เริ่มมากัน
อืม
ถ้ามาช่วงเย็นก็คือแบบคิวเต็ม ถ้าสองทุ่มก็จะแบบรอนิดนึง
ไม่ค่อยมี แล้วปกติพี่มาชิวๆโลกับใครอะ
ผู้จัดการ
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
อืมไม่ก็มาเอง
อืม
โซโล่เลย
อืมชวนหนูมาได้นะหนูพร้อมกินฟรีเสมอ
จ้า ขับรถกี่นาทีนะ
ชิวๆค่ะเวลาไม่ใช่ปัญหา
อืมขอแค่มีของฟรีก็พอ
ใช่
จ้า โอเคนะครับใครอยากเจอน้องเจนนะครับผมนัดไปกินข้าวได้นะครับแต่ต้องจ่ายด้วย
แขกรับเชิญ อี พี หน้านะคะ เป็นใครไม่รู้แต่ว่าถ้าพาออกมากินข้าวนะคะ เลี้ยงด้วย
จ้ะ
โอเคทุกคนบ๊ายบาย